กองทุนหลักประกันสุขภาพ องค์การบริหารส่วนตำบลดู่น้อย นำโดยท่านประทวน ชุมสิงห์ นายกองค์การบริหารส่วนตำบลดู่น้อย และคณะทำงานกองทุนหลักประกันสุขภาพ องค์การบริหารส่วนตำบลดู่น้อย ปัจจุบันกองทุนมีโครงการสำคัญที่ดำเนินการอยู่ดังนี้ค่ะ โครงการสนับสนุนผ้าอ้อมสำหรับผู้ที่มีภาวะกลั้นปัสสาวะหรืออุจจาระไม่ได้ เพื่อช่วยลดภาระค่าใช้จ่ายและเพิ่มคุณภาพชีวิตที่ดีให้กับผู้ป่วยติดเตียงและผู้สูงอายุในชุมชน โครงการป้องกันและควบคุมโรคไข้เลือดออก โดยมีการรณรงค์กำจัดแหล่งเพาะพันธุ์ยุงลาย การให้ความรู้ประชาชน และการทำกิจกรรมร่วมกันในชุมชน เพื่อป้องกันไม่ให้เกิดโรคระบาด โครงการอบรมปรับเปลี่ยนพฤติกรรมกลุ่มเสี่ยงโรคเรื้อรัง เบาหวาน ความดันโลหิตสูง โรคหัวใจ และหลอดเลือด โดยมุ่งเน้นให้ประชาชนได้รับความรู้ในการดูแลสุขภาพของตนเอง ออกกำลังกาย และเลือกรับประทานอาหารที่เหมาะสม กองทุนหลักประกันสุขภาพ องค์การบริหารส่วนตำบลดู่น้อย มีการจัดประชุมคณะกรรมการกองทุนอย่างสม่ำเสมอ เพื่อร่วมกันพิจารณา วางแผน และติดตามผลการดำเนินงานอย่างรอบคอบและโปร่งใส เพื่อสร้างความร่วมมือระหว่างภาคประชาชน หน่วยงานภาครัฐ และภาคส่วนที่เกี่ยวข้องในการพัฒนางานด้านสุขภาพ เพื่อส่งเสริมและสนับสนุนให้ประชาชนในตำบลดู่น้อย มีสุขภาพที่ดี และรวมถึงบริการสุขภาพขั้นพื้นฐานอย่างทั่วถึงและเท่าเทียม เพื่อให้มั่นใจว่าโครงการต่างๆ สามารถตอบสนองความต้องการของประชาชนอย่างแท้จริง